ที่จะกล่าวนี้ทำนายเมื่อวันที่30กรกฎาคมพุทธศักราช2495หลังจากการวันพระราชสมภพสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์บรมไเตียราชกุมารมีพระเกจิสายปฏิบัติท่านหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงมากในยุคนั้นเมื่อทราบข่าวก็ได้มีการทำนายไว้แต่จะขออธิบายเพียงเรื่องพระชายาเท่านั้นเพราะท่านบอกว่าเรื่องการครองราชนั้นมีทำนายอยู่แล้ว คำพูดนี้มได้เจิตนาบินพระบรมเดชานุภาพแต่อย่างไดเพียงบอกเ่าต,ต่อกันมาตั้งแต่นั้นแล้วคำบางคำอาจมีการเปลี่ยนแปลงให้สงพระเกียรติในการใช้คำพูดพระเกจิจึงทำนายว่าจากมีพระชายาทั้งหมดห้าพระองค์เท่านั้นเพราะว่าเป็นคู่กรรมคู่พระบารมีของพระองค์ท่านลำดับที่1ท่านกล่าวว่า ทรงพระชาติที่กำหนิดเพระท่านนี้จะเป็นพระราชบูรคงอยู่นานแม้การเวลาจากแปลเปลี่ยนไปสักเท่าใดก็ตามจากอยู่ด้วยกันระยะหนึ่งเพราะมีบนวาสนาทั้งสองพระองค์มีเท่านั้นลำดับที่สองท่านกล่าวว่า มีบุตรมากแต่บุญวาสนาไม่นำทรงเพราะจักเป็นคนที่รักมากที่สุดในทั้งห้าพระองค์แต่จกตักโดนกีการร้ายอย่างและผลกรรมที่ทำไว้จะมีบุตรสี่คนลำดับที่สมท่านกล่าวว่ามาที่ไหนกลับไปที่นั่น พระองค์นี้จักมีบุญมากและวาสนาที่ได้กระทำร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อนและจักเป็นพระองค์ที่ส่งเมตตามมากที่สุดด้วยผลบุญนั้นจักได้กลับมาอีกครั้งตามบุญและวาสนาในช่วงหนึ่ง ลำดับที่สี่ท่านกล่าวว่าคู่ครองจัก,กรพรรดินั่งแผ่นดินจักเป็นผู้มีบุญและบารมีมากอาจจะได้นั่งแผ่นดินคู่บารมีวัสนาสูงเด่นและจักเป็นผู้ทั้งปกป้องและนนหนุนนำสมกับวัสนาราชินีสยามบุญวัสนาจะค่อยเป็นค่อยไปดังดอกไม้ผลิแต่ไม่อาจจะเทียมเท่าบุญญาธิการองค์กรรษัตริย์พึงต้องหาหนึ่งชีวิตและหนึ่งคืนเพื่อความเป็นสิริมงคล ลำดับที่5ท่านกล่าวว่าผู้นำสีวิตไหลจกมาไวและไปไวจนม่ทานในตั้งตัวเพราะมีอาจจะสู้บัญญาธิการองค์กษัตริย์พึงต้องหาหนึ่งชีวิตมนุษย์และหนึ่งพืชเพื่อความเจริญเพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับบุคคลที่5อาจมิได้เกิดก็ได้เพราะมีแต่วัสนาะไม่มีบุญบรารมี ส่วนลำดับที่4และลำดับที่5นั้นท่านอธิบายว่าถ้ามีสีดีอาจจะไม่มี5วาสนานําพาให้บรรจบเพราะสีและห้าถือว่าเป็นคู่นั่งแผ่นดินและท่านกล่าวไว้ว่าเนื่องโดยพระบรมเดชานุภาพและพระบารมีที่สูงส่งในการจักเป็นคู่นั่งบารมีนั้นจึงจักต้องมีสิ่งที่เสริมพระชาตาเพื่อให้เป็นการนุนนำ จึงมีผู้ถามว่าเพราะอะไรหากถามว่าบุญวัฒนาและบารมีนั้นมีมากแต่เพียงไม่อาจจะมาเทียบเทียมพระบรมเดชานุภาพและพระบารมีที่สูงส่งได้มากนั้นจึงจาเป็นต้องหาสิ่งที่จะกล่าววันนี้และอาจจะเป็นการนุนนำดวงพระชาตาทั้งคู่ในด้านความรักให้ยืนนานและราชาควรเก็บไว้เป็นการนุนซึ่งพระบารมีถามว่าสําคัญที่จะต้องหาทา่านบอกว่าสาคัญอยู่นะ ท่างจึงอุปมาอุปไมยมงกุฎเพชรเมื่อขาดเพชรไปสักเม็ดหนึ่งก็ยังเรียกว่ามงกุฎเพชรแต่ไม่สมบูรณ์แหวนพลอยเมื่อพลอยหายก็ยังเรียกว่าแหวนฉันใดฉันนั้นสิ่งที่ฉันจะบอกไปนี้ฉันคงไม่เห็นแล้วคงจะตายก่อนจะมีบุญได้เห็นจึงขอทักทายไว้ว่าหนึ่งชีวิตมนุษย์พึงจกต้องเลี้ยงเหมือนลูกในอุทน์ซึ่งอาจจะไม่ได้เกิดในเวลานั้น ก็แปลว่าบุญวัส,สนานั้นไม่ถึงที่จะเป็นบรมราชินีลำดับที่4หรือ5พึงต้องหาตามฟ้าลิขิตเด็กผู้ที่เกิดในวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9พระราชสมภพวันที่5และต้องเกิดเดือนที่เป็นเดือนพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสวยกิจพระบรมราชินีนาถเดือน8และมีปีนักตริย์ปีจอเป็นที่พึ่งและมักจะเกิดในเหล่าเงนรรมมากกว่าโลกิยะ มีสัญญาณลักษณะที่นิ้วนางขว้าเป็นที่บ่งบอกและมีติ่งตาติดไว้เบื้องซ้ายถ้าหาได้จักเป็นมง,ขงนุขยิงแต่จัดยอมเป็นลูกในอุทธรหรือเปล่านี้ไม่ทราบแน่ส่วนต้นไม้นั้นพึงกล่าวแตกต่างกันคือลำดับที่4ให้ปลูกต้นไผ่สีสุดร้อมกับบคุคคลที่กล่าวมาส่วนต้นไม้ลำดับที่ห้าให้ปลูกต้นโพ พร้อมกับคนที่กล่าวมาแล้วนั้นทั้งนี้มีข้อที่ทำนายผิดอยู่หอย่างอย่างคือลำดับที่สองบอกว่าจากมีบุตรสี่คนซึ่งความเป็นจริงและมีหนึ่งพระองค์กับสี่ท่านลำดับที่ห้ามาไว้ไปไวแต่ได้กลับมาอีกครั้งลำดับที่3ามนั้นจะได้กลับมาไหมคทำทํานายจะเป็นจริงหรือไม่โปรดติดตามต่อไป เรื่องที่จะกล่าวนี้ทำนายเมื่อวันที่30กรกฎาคมพุทธศักราช2495หลังจากการวันพระราชสมภพสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรบรมคัตเตียราชกุมาร